สิ่งที่ท่านกำลังได้ชมต่อจากนี้คือเรื่องสมมุติ โกโก้เป็นตัวแทนประกันชีวิต อายุ 41 ปี เป็นคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โกโก้ออกไปทำงานหาลูกค้าทุกวัน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต วันหนึ่งเขากลับมาถึงบ้าน หลังจากนั้นเขามีอาการแน่นหน้าอก จึงขึ้นไปนอนพักผ่อนบนบ้าน และแล้วเมื่อตื่นขึ้นมา เขาก็ยังมีอาการแน่นหน้าอกอยู่ โกโก้ไม่รอช้า รีบออกเดินทางไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง คุณหมอแจ้งว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันต้องทำบอลลูนอย่างด่วน ในเวลานั้นแทบไม่มีตัวเลือกใดๆ ต้องรักษาชีวิตไว้ก่อน หลังจากทำบอลลูนแล้ว ไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆ ค่าใช้จ่ายในการรักษา 300,000 บาท บริษัทประกันเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด โดยไม่มีส่วนต่างใดๆ รวมถึงจ่ายค่าชดเชยกรณีนอนโรงพยาบาล และค่าตกใจอีก 1 ล้านบาท ถ้าสนใจประกันดีๆแบบนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ